ด้วยทุกคนเด้อสั่นขอบคุณครับ
มาเด้อมาเด้อ เรามานอนนี่วะสัน
แม่นครับ
เรามานอนนี่
โอ้
ปลาเจ็บ
ย ล่าสุดลูกสาวว่าอย่างน้องทงแล้วเห็น ทง
มื้ออื่นหนูสิไปงม
ได้ยินเสียงกบเสียงเขียดป่ะคะพี่น้อง
ปลา
นี่ขนาด
ปลาแดกพี่แตนแสบแห้งเลย
แสบแล้วเนาะ
บอกเลย
คนงามเฮ็ด
อืม งามเฮ็ด
อืม อีหลาซิมปลาแดกบวงปลาแตนยัง
กินหลายเลยนะ
ลิ้นไหลแล้วจ้ะ
อืม
มีต้มไก่ มีตำบักฮุง มีอีกระปู
อืม
กระปูนี่เฮ็ดจังได
หนึ่ง
หนึ่ง
ครับ
กระปูหนึ่งเด้อพี่น้อง น้องอาอายแกะให้ป้าแตนกินเมื่อสักครู่นี้ป้าแซ่บขนาด
อืม
หอมดีเด้ เอาพี่หวานชิมมึงน่ะ
จ้าจ้าเดี๋ยวเดี๋ยวขอแชร์ในเพจแป๊บ
สามพันแล้ว
เดียว
แจ้อีกเลยน้อง
เน็ตสะดุดปะ
ไม่ไม่ค่ะ
เสียงสัญญาณชัดเจนดีไหมคะพี่น้อง เอากีฬาส่วนส่วนคน ส่วนคนเบิ่งกินด้วย
มากินข้าวนำกันได้จ้า
อืม
อืม
มาอื้นนี่ห้ามพลาดเด้อ
แมน
มาอื้นห้ามพลาด
ผู้ใดบ้าน ตั๋วบ่ได้ตั๋วเด้อตากะแตนมาฮอดแล้ว
อ่ามาหอดแล้ว งานเล่นมาอื้นแต่มาหอดมือเหนียว
อืม
อ่า
<laughs>
หน่อไม้พวก
พรุ่งนี้เรามีคอนเสิร์ตกันนะลูกนะ
จ้ะ
อ่า ส่วนคนมาเบิ้งคอนเสิร์ตนะเป็นอย่างลูก
มาเบิ่งคอนเสิร์ต
เด้อจ้า
เด้อจ้า
อ่า พรุ่งนี้มีไลฟ์สดที่ เพจ
หมอลำนำวิหก
ใช่ครับอ่าเพจหัวหน้านกลูกชาวนา
เพจ เพจเพจหัวหน้านก
หัวหน้านกลูกชาวนาครับชื่อเพจ
หัวหน้านกลูกชาวนา
เพราะว่ามันเป็นไลฟ์ลูกชาวนา
อ่าไลฟ์ลูกชาวนาเด้อ หัวหน้านกลูกชาวนา ตั๊กแตนก็อยู่ในหันน้ำ น้องอาอายก็อยู่ในนั้นด้วย สามจุดสามพันสวัสดีค่ะขอบคุณที่แชร์ให้นะคะ
ขอบคุณครับ เดี๋ยวขอบอกมาละขนาด
ตุ้ยเหรอ พี่จำได้ตอนเข้าไปไทยละครน้ำกันโตกินมาละกับจำบักฮุงป๊าด
แมน ยังเงิน ยังเงินภาษาประมาณตอนนั้นพี่แตนกับบ้านบ้านได้กินไปป่ะครับ
อืมกับกินแต่บ่บ่คักซ้ำโต
นี่
อืม อันกินกักกินเนี่ย
อืมอืมเขาจะดี
อ้วนบ่ได้ขอเบิ่งอ่ะ ว้าว
เขาบอกว่าเอาไหนออก
บ่เหลียว บอกเลย
ไม่ออกแล้วอย่า
อืม แซ่บ อีหลาอ่านคอมเมนต์มั้งเด้อเป็นไดเอา หืมเป็นไดเอาว่างไหนก็ น้องแซ่บบ่ เอาตอบเขาดูเอา
แซ่บจ้า
เอ อ
อืม
ลูกสาวพ่อนกเป็นตาหักขนาดพี่น้องเอ้ยความสามารถกะหลาย มาอื่นถาเบิ่งเด้อคอนเสิร์ตเล่าอ่ะ คอนเสิร์ตครั้งแรกของเราเด้
อลังการ
วุ้นเส้นใช่ไหม
อืม
งานสร้าง
แม่ชอบ
อืม
อ้าทองนี้จะแตก
เนี่ย
เส้นสดเข้าไปอย่างเงี้ยเนาะ
แม่
ขนมจีนต่อนกพงศกร
อืมคือเสียงคือสดค่ะค่ะ
อืม
พอใจด้วยนุ่งไปของหนัก
ครับผม สำบายดีสวัสดีพี่น้องเมืองลาวผมด้วยครับสวัสดีครับ
อืมสบายดีจ้า
พี่พี่แม่ตั้งประเทศพร้อมครับผม
ปวดน่ะ ว้าต้มไก่กับแซ่บ
แซ่บ แม่ต้มแซ่บอีหลี
อืม ป้าคือต้มแซ่บแห้งแท้ ต้มไก่อันบันนกพงศธรแซ่บแห้งค่ะ
พงศกร
เอิ้น
พ่อลูกน่ารักขอบคุณครับ
เอิ้นนกพงศธรเลยท่าน นกพงศกร
ไม่ใช่ไผ่พงศกร
เขาคาบปากเลย
เมืองเหมียนอยู่
พ่อลูกน่ารักพะนะ
ขอบคุณหลายๆครับ
ขอบคุณค่ะ
สะออนครอบครัวพ่อนกกับน้องอายจ้า
นี่ไง
มีแต่คนอ่อนซ่อน
อ่า อ๋อมันปักหมุดไม่ได้ใช่ไหมของพี่แตน
ไม่ได้เลยค่ะ
มันปักหมุดไม่ได้
ในในเฟซไม่ได้
แต่ต้องส่งไปเรื่อยๆแฟนคลับอะสามารถก๊อปแล้วก็ส่งไปเรื่อยๆได้
ใช่
ครับผม พี่น้อง
เพราะว่า Facebook เขาไม่ให้ปักหมุด
ขอบคุณมากเมตตาพ่อเขาลูกนะเด้อพี่น้องเอ้ยต้องสิพาเหตุบุญน้ำ กินกับบ่เบิด
แสบแห้งกินเขาวน้ำนองอาอายมานี่
ไปอีหล่าลองข้าวเดี๋ยวคุณพี่น้องเขามาเมืองเพิ่มแบบ
จังหวะ ลองอีกลาลองอีกลาให้มันหอดมือละ
ป้าแตนนั่น
เอาลองอีกดู
ป้าแตนสอนหลองเลยนี่นี่อีหล่าเห็นปะ
จ้า
อืม
จ้า สอนป้าแต่ลองลำนะนะ ไป
ช้อนผู้ใดบ่เป็นแม่จ้ะ
หวาย
<laughs>
หวายหวายหวาย
อีหล่าก็ร้องชวนแล้ว
พอนกก็สอนสะ
เออ
สอนลำเนี่ยเอา
สอนล่ำ
สอนเลยลำเนี่ยเอาแล้วลำเนี่ยแต่
<coughs>
ต้องสิก่อนวะ
อันนี้
เอาบอกเกี่ยว
อันนี้อันนี้เป็นเฉพาะตัว
เออ
หันมาว่าว่าได้ดิไหลออกมาทันทีเลยเสียง
นี่ บอก
ครับ
เอามันเกี่ยวอยู่ติเออเออ
ก็ไอ้นี่ไงทริคแต่ละคนไง
อ่าเออ อืม
อ่า
อ่า
เออ เว่าความมันนั่นเห็นปะ
อ่ะอย่าอย่าแค่แรกอย่าแค่แรกเพิ่นกินเขาไงเขา
อ่าเอาไหมเอาไหม
แมนครับ
ต้องไปบังคับให้เพิ่นลอง
เออ
เว่าความในไข่ความแท้มันมาแง่ในดวงจิตเดี๋ยวนี้วีรชนคิดพิษเสน่ห์มันรุ่มเรา พี่นี่มาเห็นพี่นี่มาเห็นเจ้า พี่นี่มาเห็นเจ้าสิขอเอาไปซ่อนบอน ตั๊กแตนชลดางามงอนตอนนี้พี่พร้อมแล้วสิเอาเจ้าเข้าสู่วัง ผู้หญิงก็จะรำต่อได้มัน
ว่า
พระองค์ก็สร้างเบาหาเรื่องไปทั้งผิด
พระองค์ก็สร้างเล่าหาเรื่องไปทางผีเฮ้ยนะ
ยายอ่อยคือรับคือเจ้าแท้ พี่แตนคือรับเอาอ่อยแท้
มันต้องเล่ายังไงอ่ะแล้วมาเป็นเอาสอนเบิ่งอ่ะ
มันต้องไปเคียง พระองค์ก็สร้างเมาหาเรื่องไปทั้งผิด
พระ พระองค์พระองค์ที่ไหนอ่ะที่ไหนอ่ะ
ไอ้ คนที่บอกพี่แตนรับเคียง
พระองค์พระองค์ พระองค์ก็สร้างเว้า
สูงพอดลงมาอีก
พระองค์พระองค์ก็สร้างเว้า
พระองค์ พระองค์ก็สร้างเบาหา
พระพระองค์ก็สร้างเว้า
บอกคือเสีย
พระองค์ก็สร้าง
<laughs>
น้องอายอย่าเพิ่งยื่นไมค์ลูก
เอาสิเด้อมืออื่นให้พี่แตนใส่สุดเพชร
พระ พระองค์พระองค์ก็สร้างเว้า
ก็สร้าง หาเรื่องทั้ง
หาเรื่องทางไปทางผิด
ไปทั้งปี เนตรวิไลบ่เคยคิด
เนตรวิไลบ่เคยคิด
สินอกใจผัวซ้อน
สินอกใจผัวซ้อน
เอ อได้อยู่นะ
โอ้ ย
ได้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 
หมอลำมันยากป่านนี้สิ ทุกคนค่ะการที่เราได้มาดูหมอลำเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่ายนะคะทุกคนเพราะว่าแต่ละคนเนี่ยเขาศิษย์มีครูเขาต้องเรียนต้อง
ใช่
เรียนรู้ในขนาดตั๊กแตนเป็นนักร้องอยู่แล้วเนี่ย แค่พี่นกสอนอย่างเงี้ยไม่เข้าใจเลยอ่ะ
ครับ
มันต้องใช้เวลาต้อง
แม่
ต้องใช้ความสามารถมัน
ประสบการณ์เวลาทุกอย่างคือการเรียนรู้หมดเลยพี่แอนทุกอย่างคือการเรียนรู้หมดเลยขึ้นเวทีทุกมือ
อ่าประสบการณ์ อ่า
เราต้อง ความพัฒนาเราต้องมี ในทุกๆวัน
เอาแต่ว่าอีหลาคือลองเปลี่ยนสนะอีหลาคือล่ำได้เอา
จังหวะเนี่ยเหรอ
เออสิบเอ็ดสิบเอ็ดขวบเอาคือล่ำได้
เป็นไงลูก ค่าอย่าง
ไปค่ายอย่างอีก อิ่มโพด เอา เอียออกขึ้นบัดนี้
เออ
เอียออกขึ้นอายลองล่ำได้หล่ะนะเอาเอา
หนูรำบ่เป็น
เอา
เอาเพลงอันไหนเนี่ยลูก
เอาทอนเนาะ
เพลงอันที่อันอีหลาลองอัดอัดคลิปกับปาแตนมาหันไหม
เออบังหันเลยเอาเลยเอา อ่ะเดี๋ยวปิดอันนี้ก่อนปิดอันนี้ก่อน
ชี้ที่พอบอกลูก
อ่ะ อ่ะ
ละสายละวอยืนคอยอาย ตั้งแต่เช้าจนสายยืนรออายอยู่ริมเขื่อน ละสายน้ำสั่นสะเทือนเหมือนน้ำตาอีน้องมันไหลล้นอายบ่มา จนน้ำตาน้องแก้มแนมดูทางบ่เห็นไง เมิดอะไรใจท้อท้อย่อมือขึ้นเช็ดน้ำตา นะ แฟนๆเอ่
โอ้
ย คนงา
มาเลยลูกเพื่อนลำเปล่าเลยลูก
ม เขื่อนลำปาวผู้บ่าวน่ะไทยมาเจอ น้องนี่ยังละเมอไม่มีเงาอายให้เห็น
เอ๊ะ
เจ๊
เอ๊ะ
ล่องลอยแล้วหัวใจน้องขาดกลิ่นสายน้ำสาดแสงตะเวนสวยงามเด่นใจน้องร้อนทวง
พ่ออยากฟังว่าอันขัดคองละขัดคองแนวได้ไหมลูก
สุดยอดเนี่ย อ่ะ
ขัดของละขัดของแนวใด ขัดของละขัดของแนวใดหรือว่าใจอายบ่เฉลยหนุ่มเหนือหรือบ่าวเมืองเลยแล้วก็ไม่เคยสายตาสแลนฮักเดียวนั้นก็คืออายนั่งจนสายเพื่อรอคอยคุณแต่เช้ายันบ่ายเสียศูนย์หรือว่าบุญของเฮาบ่มีหรือว่าบุญของเฮาบ่มี
เอ๊ะเอ๊ะ เฮ้ เย
เอ๊ะอู้เก่งมากๆเลยลูก
้
โอ้
เก่งมากเลย
สุดยอดอีหลีลูกสาวพ่อนกพงศกร แห่งหมอลำเสียงนามวิหก
<laughs> เสียงวิหก
หมอล
หมอลำนามเสียงวิหก
หมอลำเสียงวิหก
หมอลำเสียงวิหก
ครับ
เออ ข่อยแล้วไปติดอะเขาเจ้าเขียนนามวิหกอะนะ
แม้ตะกี้เป็นหน้าวิหก
เออ
เปลี่ยนไหมเป็นเสียง
หมอลำเสียงวิหก เก่งมากลูกอุ้ยมีแต่คนมากล่ะเอ้ยคนกดไล่กระจุยกระจายเลยล่ะ
ำอืมเนาะ
อ
แค่ท่อนืเดียวเองนะ
ม อืมแค่ตอนเดียว คุณน่ะ
ร้องแบบไม่มีดนตรีด้วย
น่ารักมากเลย
คุณน่ะขึ้นห้าจุดแปดเคเหรอคุณน่ะ
อืม
เพื่อนเพื่อนร้องเพื่อนร้องเลยนะพี่แตนขนาดนกร้อง
แมนแมน
ลองไปร้องร้องอ่ะ
เพลงแบบ นกร้องแบบไม่ใช่ดนตรีนี่ก็ยังแบบเรายังตัวนกเองยังเป็น
เออ กะจังหวะไม่ถูก
แมนครับ
แต่นี่เป๊ะเป๊ะเลย อืม
เป๊ะเลย
สุดยอดใช่
พ้นสวรรค์ยี่หลี
ตุ๊ตาแน่นอนในอนาคต
อืมสุดตา
อยากฟังหมอชิดสอง <laughs> มันหลอกมาแน่นอนหมอชิดสองนางละที่หมอชิดสองเนี่ยนะบ่ครับ
เออได้ไปละอีจะเพ่งหนูนะ
ว่าน่าเสียดาย
หนูบ่ทันได้ได้เป็นเนาะ
อ่ะบอท่านได้ได้ซ้ำ
เนี่ยเอาอันนี้ได้ไหมเสียง เสียง
นะเสียงตะเวนจ้า
แสงตะเวนจ้าน้องยืนกลั้นน้ำตา หลบเงา รับมือไม่สุดเหงา หาเขาบอกคือเก่าแล้ว
อืม
อายควงเขามา ยืนแอบท่าถ่ายรูปหวานแววน้องลอยเบื่อใจ ยานบ่เหลือแนวเหมือนอายนัดมา ผาแต้มบอกลา เงอ กัน
เนี่ย้
โอ ย
ขอบคุณจ้า
สุดยอดที่หลี
ขอบคุณจ้า
ยอมแล้วจ้ายอมแล้วลูกสาวเอ้ย
อย่าฝ่ายอม
เอ้
<laughs>
ยยอมแล้ว นี่ยอมโบกมือยกธงขาวเลย หัวน่ะ
อุ้ย
สุดยอดอีหลี
ไหน ฮาดหาพันเหรอติลูก
เพิ่นบอกว่าบ่ได้มีผู้ใดสอนเพิ่นลองสอนเพิ่นล่ำเด้เพิ่นเพิ่น
อืมเนาะ
คู่ผักหลักจำออกมาคือแบบซ้ำนี่ได้สุดยอด
ปาด
นั่นแหละ
เลยค่ะ
ใช่เพราะว่าอายุสิบเอ็ดเนาะ
เดี๋ยวถ้าพรุ่งนี้เราค่อยถ่ายไหม
อืมอายุสิบเอ็ดขวบอ่ะ
ตอนนั้นเรายังเล่นของเล่นกันอยู่เลย
มื้อนี้หนูบ่ได้ลงคลิปจักคลิปเลย
สิบเอ็ดขวบหวานๆทำอะไร
อะ เล่นขายของ
<laughs> สิบเอ็ดขวบนกพงศกรทำอะไรคะ
เฮียนห่านมาล่ำเรียน
โอ้ยเอามาแต่น้อยตัวนี่
แมนมากเฮ็ดเราเฮ็ดเอากระป๋องนมกระป๋องหยังเดี๋ยวได้มาตะโรงเรียนอ่ะเอามาเฮ็ด
อ่า
อืม
เป็นเวทีเล่นที่ใต้ที่ใต้ทุนเหล้า
อ่า
แม่น เล่นเล่นฮานหมอลำ
อืม จะมันคือกันพ่อกับลูกซะนะ